สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้สิงห์ใหญ่ว่าเป็นคนขอนแก่นแบบ 100%เราได้ <laughs> มาขอนแก่นดูแห้ง ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปบ้านพักนะครับ เพื่อจะเข้าไปซ้อมนะครับ อย่าลืมซื้อกลุ่มปิดนะครับวันที่ 2 กุมภาพันธ์เด้อพี่น้องครับศิลปินรับเชิญเราก็จะมีเจซีบอกเฮ้อมีเต้าหยอง มีนารากร มีพี่เกิ้ลแล้วก็มีแหลไปละมานะครับศิลปินรับเชิญเยอะแยะเหมือนเดิมก็ทุกคนอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเบิ้งครับผมนะครับ EP นี้ก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมครับพี่น้องเบิ้งรถปล่อยทั้งหลัง อ๋อ <laughs> ซื้อรถตู้แต่ทำไมได้รถเปล่า เบาะถอดออกไปแล้วสองแถวเหลือย้วนเบาะทั้งหลังสองเบาะนะครับพ่อได้ใส่ของว่าได้นั่งหรอกพ่อได้ใส่ของคือเก่านะครับผมวันนี้เราเดินทางมากับน้องเจมส์จุ๋มจิ๋ม
ครับ
ฉายานี้เธอได้แต่ใดมาได้มาตั้งแต่ที่ไหนครับผม
ได้จากอีสานคอนเสิร์ต
อันนี้จะเล่าประวัติน้องให้ฟังนะครับ ประวัติน้องก็คือว่า น้องน่ะ
ว่าเราประวัติ
เล่าประวัติเหรอ มันเป็นคนตายเนาะเล่าประวัติเหรอคนตายตัว
ว่าเราประวัติ
จะมาแนะนำให้พี่น้องรู้จักกับน้องไส้นะครับ
เออแนะนำ
แนะนำให้พี่น้องรู้จักกับน้องไส้หลายๆคนที่ติดตามมาตั้งแต่แรกๆที่รู้จักกันดีมาตั้งแต่แรกก็สิเห็นน้องคนนี้ตลอดเพราะว่าน้องน่ะสิไปน้ำแอดีตลอดนะครับเพราะว่าสิพาไปงานตั้งแต่สมัยเป็น ลำซิ่ง นะครับก็จะพาไปตลอดแต่ว่าน้องหายไปประมาณ2 ปีน้องหายสาบสูญไปไสมาครับผม
จับถือใบแดงครับผม
จับถือใบแดงก็เลยไปเป็นทหาร
ติดทหารนะติดทหาร2 ปีครับ
2 ปี
เพิ่งปลดออกมาครับผม
อุ้ยรอยสัก ศิษย์น้องก็ต้องมีรอยสักเหมือนศิษย์พี่ไม่งั้นมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ เสือถ้ำเดียวกัน มันต้องมีลายขึ้นนะเนาะ
แมนของมันต้องมี
<coughs> น้องเจมส์ก็คือ น้องมันก็คือจังน้องไส้แท้ๆเลยนะครับอยู่น้ำกันมาตั้งแต่ โดนหลายฝ่าหลายปี จนว่ารู้จักใจกันมาทุกอย่าง เอารู้บ่รู้ เอาให้รู้บ่รู้ผมจะถามเลยว่า รู้ไหมว่าพี่ชอบกินอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวน้องต้องตอบว่า ชอบกินเส้น
อ๋อเออประมาณนั้นเลย
อะไรที่พี่ไม่ชอบมากที่สุดในชีวิต
หมายถึงคนหรือสิ่งของหรืออะไรหรือ
อะไรก็ได้แล้วน้องตอบมาสิเนี่ยบอพี่ถามซ้ำนี่น้องต้องตอบได้แล้วว่า
อาหารอะไร <laughs>
พี่ไม่ชอบอะไรที่สุด
คนไม่มีความรับผิดชอบ
คนที่มีความรับผิดชอบ อาทิเช่นประมาณแบบไหน
แบบคนบริการโรงงานเมาไปงานเมาขับรถไปได้ไป แบบว่าดื่มไม่รู้เรื่องใช่ไหมรุดไปเลยใช่ไหม เออ
ใช่ไหม
เพราะ
เนี่ย
ว่าผมก็เคยเป็นอยู่เท่านึง
มาจันอยู่น้ำกันมาได้เด้ อาจารย์อยู่น้ำกันมาได้เด้ เพราะว่า <coughs> น้องเคยโดนผมแบบว่ากระทำละเดือนนึงแล้วน้องแบบ ก็คือ แต่จริงๆเราก็อยู่ด้วยกันสนิทกันนะครับบ่ได้สร้างบ่ได้หยังเนาะแต่เพียงแค่ว่าถ้าใครอยู่กับผมจะรู้ว่าผมเป็นคนที่เด็ดขาดมาก เป็นคนที่เด็ดขาดมากในเรื่องของการแบบว่า
ผิดคือผิด
ถ้าสมมติว่าไปดื่มจังซี่บ่ไปดื่ม ถ้าสมมติว่าไปงานไปอะไรแบบเนี้ย ถ้าสมมติว่าเมาจังซี่ ผมสิปล่อยถิ่มไปหันเลย จริงๆ ผมคิดว่ามีคนเจอผมกระทำแบบเนี้ยหลายคนมาก เคสล่าสุดก็มีคนเจอแล้วล่ะ <laughs> ตรง
หนึ่งในนั้นคือผมคนหนึ่ง
หนึ่งในนั้นคือน้อง หลังจากนั้นมากะก็เลยบ่มีคำว่าแบบว่า ดื่มในการเฮ็ดงานอีหยังกันเกิดขึ้นเลย
วัดดวงแขนใหญ่
ก็
สร้างประวัติศาสตร์เลยนะ
เออดื่มดื่มดื่มได้ ดื่มได้แต่ว่า ห้ามเมาห้ามอะไรแบบให้เป็นภาระของคนอื่น นี่คือสิ่งที่ไม่ชอบนะครับน้องเจมส์อยู่ด้วยกันมาประมาณ
เจ็ดแปด
7 ปี7เกือบจะ8 ปี
เนี่ยแมนตัว หกหกเจ็ดแปด
จนบ่รู้จักใจกันหมดทุกอย่าง นะครับ มีหลายคนมากเลยที่มาช่วยมาขับรถมาอยู่ แต่หลายคนที่อยู่ไม่ได้ เพราะว่า รับความเลี้ยงหูของแอ็ดดี้ไม่ได้ <laughs> ทำไมคนถึงอยู่กับพี่ไม่ได้ นอกจากน้องเจมส์มีน้องเจมส์คนเดียวที่อยู่ได้อ่ะทำไมน้องเจมส์อยู่ได้
แบบ การใช้ชีวิตไหมมันต้องแบบคนที่แบบค่ายกันลีถึงจะอยู่กับเราได้
กัน เออขยายความสิ
เออ แบบว่าเออ จังไดล่ะแบบว่า สิไปถาแล้วบอกอย่างเดียวแล้วสิบ่ได้แบบว่า
แม่นบ่
แค่นอนกับตื่นมันก็บ่ตรงกันแล้วกับเราสิไหม
แม่นบ่
สมมุติเราตื่นขึ้นถาบอกว่า นิ้วถาแบบให้เราพาไปกินของสิอยู่บ่ได้จังซั่น
อยู่บ่ได้เพราะว่ามึงจะจอยทันทีเลย
เราต้องแบบ แม่น <laughs> เราต้อง เฮ็ดหยังเฮ็ดไปเลยจังซี่
คือ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดไปเลยบ่
เออ
ต้องท่าให้บอกใช่ไหม
เออเฮ็ดไปเลย
อืม
เฮ็ดไปเลย แต่ว่าล่าสุดเอารถกูไปแต่งแล้วจ้า
<laughs>
<laughs> ล่าสุด คือผู้ใดก็ตามที่มาขับรถหรือว่ามาเฮ็ดงานกับแอ็ดดี้น่ะ จะเป็นเจ้าของรถทันทีเลย คือจังรถคันนี้ล่าสุดประกอบนู่นนี่นั่นถอดออกเองจะล่าสุดเอารถข่อยไปเฮ็ดอันนี้แหมพี่น้อง เอารถข่อยไปเฮ็ดอัน กาบทั้งขางไม่แล้วก็ไปติดไฟเบรก ไปติดไฟเบรกอันนี้คือบ่ได้บอกเลยนะ ก็ตื่นขึ้นมาอ้ายงามบ่อ่ะ โอเค งามกังงาม <laughs> นี่คือสิ่งที่ อันนี้บ่ได้รู้ใจเด้แต่ว่าบ่เป็นหยังน้องก็คือน้องนะครับผมนะครับ อันนี้คือเอามาแนะนำให้พี่น้องรู้จักซื่อๆหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าต่อไปเนี้ย คุณรู้ไหมว่า คนที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยต้องเป็นคนที่คอย contact กับทุกสิ่งทุกอย่างว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องแฟนคลับ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะต่อไปนี้รู้ว่า แฟนคลับทั้งหมดเนี่ยจะต้องแชทหาน้องมากกว่าผมเพราะว่าแฟนคลับจะรู้ว่าผมบ่ค่อยได้ตอบ ว่าเป็นอย่างนี้พี่น้อง คือ เวลาน้องเนี่ยสิเป็นคนนอนยามมื้อคืนและตื่นเช้า ส่วนผมเนี่ยสิเป็นคนนอนยามกล กลางเว็นแล้วก็ตื่นสายแล้วก็ตื่นบ่ายนะครับเวลาก็สิบ่ตรงกันไปใดวันนี้ยามน้องตื่นขึ้นปึ๊บ นางก็สิไปหากินข้าวเองของนางและนางก็สิซื้อมาไว้ให้เฮา อันนี้คือสิ่งที่รู้ใจกัน ตอนนี้ก็ ถ้าถามว่าเรื่องค่าตนค่าโตที่มาอยู่นำจังซี่นะ อ่ะให้น้องตอบดีกว่า
เด็ก
ถ้ามีคนถามว่าค่าตัวให้เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย
ค่าตัว มัน เป็นรายเดือนรายวันหรือยังไงฮะตอบว่าจะเป็น
ไม่ใช่สิ่งที่น้องได้รับจากพี่อ่ะคือน้องได้รับยังไง
อ๋อ แบบว่า มันมาอยู่นำกันจั่งซี้แหมพี่น้องแบบว่า มีงานจั่งซี้หรือว่าเราหลอด อ้ายให้ตลอดจั่งซี้แหม แบบ ว่าจั่งใดล่ะ
อ่า บอกว่าเก่ง <laughs> อัน
บ่ได้
ไม่ได้ให้เป็นเงินเดือนเนาะจะให้เป็นแบบว่าเป็นแบบสมมติว่ารอบนี้แบบแต่ก่อนเนาะไปล่ำทั้งสี่มีงานอยู่กรุงเทพอะไรแบบเนี้ยก็จะแบบว่าอ่ะ ให้รอบเราแบบห้างเทีย2,000
อืมใช่ไหมให้
3,000บางทีมันเป็นเงินที่เยอะกว่าการใช้งานนะแต่ว่ามันด้วยความที่ว่าเป็นน้องเป็นหยังที่ คนที่ดีเนาะพี่น้องเนาะคนที่ดีเรามาอยู่กับเฮาจังซี่เราก็ต้องแบบ support เขาไว้อ่ะ วันหนึ่งที่มันน้อยมากเลยนะที่จะเจอคนที่ดีและไว้ใจได้นะครับเราก็ต้องแบบ มันไม่ใช่ว่าซื้อใจนะแต่มันคือการแบบว่า มันต้องซอยเหลือกัน จังซี่มากกว่าน้องขาดเหลือหยังจังซี่ เฮาได้กินน้องก็ได้กินเฮาได้น้องก็ได้บัดยามเฮาทุกข์จังซี่น้องก็ทุกข์กับเฮานะครับมันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเนาะ ก็เลยนำมา เปิดตัวให้พี่น้อง รู้จักซื่อๆดอกนะครับ เพราะว่าเห็นลงคลิปอันนี้หลายๆคนก็ถามนะว่าน้องที่มาเฮ็ดงานนำคือไผอิหยังซี้นะ อันนี้คือน้องเจมส์นะครับคนขับรถมือหนึ่งครับมือหนึ่งขับรถครับเนี่ยมือหนึ่งจับพวงมาลัย
มี จับพระด้วย
บางทีก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วยนะครับผม <laughs>
อย่าว่าเถอะเดี๋ยวดราม่า
ไม่หรอกน้องก็โอเคดีครับคือเวลาที่การ หน้าที่น้องบ่ได้มีแค่มาขับรถอย่างเดียวเด้หน้าที่น้องคือแบบทุกอย่างเลยนะครับบ่ว่าจะเป็นแอดมิน น้องถ่ายคลิปถ่ายหยังให้จังซี้ มันก็ น้องก็เฮ็ดได้หลายหลายหลายอย่างเนาะนะครับผม นะครับ ตอนนี้อยู่หน้ากล้องก็คือ เราทำสัญญากันแล้วนะครับทำสัญญากันหน้ากล้อง ทำสัญญาใจกันสิ ว่าจะอยู่ได้โดนส่ำใด
อยู่จน คนแหละคนละ <laughs> จนรวมทุกข์รวมโศกนำกันพุ่นละ
<laughs> อยู่ จนรวมทุกข์รวมโศกอันนี้คือ
เอ เจ้ามีข่อยก็มีเท่านั้นตัว
พี่น้องเป็นสักขีพยานช่วยๆกันนะครับผมโอเคครับพี่น้องครับ เขาหอดบ้านพักแล้วครับ ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ถึงบ้าน ถึง บ้านพักปฐมแล้วนะครับนี่น้องเขานี่ก็ได้นี่ เออหรือว่าเดี๋ยวลองขี่เข้าไป
เขาว่าไง
ไปเขามอง
มันยังหัว
มองหันมันเขาเจ้าเฮ็ดนี่ยัง
จอดข้างกัน
นี่หลังรถนี่ก็ได้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง แอ็ดดี้ ธันเดอร์ ให้ในเด้อครับผม เดี๋ยวเราเจอกัน
ต่อเลย
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิป ให้ทุกคนดูบ่อยๆนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม นะครับ
ตอนนี้นะ
สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
บายครับ